สวัสดีครับ เพื่อนๆนักธุรกิจ Top Up to Rich และผู้ที่ประสบความสำเร็จในเฟสหนึ่งทุกท่าน ยังจำผมได้ใช่ไหมครับ ผมก้องคมสอนจันตาคำมนุษย์เงินล้านลำดับที่ 22 เฟสหนึ่ง วันนี้ผมได้กลับมาทำธุรกิจนี้อีกครั้งนะครับ ไม่มีใครชวนครับ แต่ผมทราบว่าทีมงานของผมบางคน เขามีรายได้แบบต่อเนื่อง เขาบอกว่าแผนธุรกิจมีการจ่ายผลตอบแทนแบบไม่จำกัดชั้น มาสักระยะหนึ่งแล้ว ที่สำคัญครับ นักธุรกิจในเฟส 2 มีผู้ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเป็นจำนวนมาก รวมถึงความง่ายของแพลตฟอร์ม ที่ทุกคนสามารถทำได้ครับ ผมใช้เวลาการตัดสินใจเพียงแค่1คืน และกลับเข้ามาดูบริษัทนี้อีกครั้ง ผมเห็นบรรยากาศความคึกคักของสมาชิกรุ่นใหม่ มาพบปะพูดคุยสัมมนาในห้องต่างๆ อย่างคับคั่ง มีอาคารสำหรับการ training โดยเฉพาะ ได้เห็นสโมสรเงินล้านที่มีความสมบูรณ์ และมีการใช้งานจริง เหมือนกับที่ท่านประธานได้พูดไว้เมื่อ 8 ปีที่แล้ว ว่าสโมสรแห่งนี้จะเตรียมไว้เพื่อให้สมาชิกทุกคนได้ใช้ประโยชน์ และเมื่อวันที่ 14 ธันวาที่ผ่านมา เราก็ได้มีการประกอบพิธีขึ้นเสาเอก Millionaire Castle ศูนย์ฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ที่จะนำพาคนรากหญ้าทุกคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ประกอบด้วยห้องพักสุดหรูระดับ 5 ดาวจำนวน 14 ห้อง Reborn Cafe and Restaurant กรีนพัทกอล์ฟบนดาดฟ้า ที่จะเห็นวิวอันสวยงามของคฤหาสน์ และห้องสัมมนาที่รองรับคนได้มากถึง 300 คน ซึ่งทั้งหมดนี้ได้สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการเติบโตในปี 2022 ครับ และเมื่อได้คุยกับท่านประธานทำให้ผมได้รู้ว่า ผมยังไม่รู้เกี่ยวกับบริษัทนี้อีกเยอะมากครับ ได้ฟังวิสัยทัศน์เพื่อขยายแพลตฟอร์ม ITS ที่มีความสมบูรณ์ สะดวก และรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม อยากเชิญชวนทุกคนครับมาร่วมกันสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็นจริง และสามารถจับต้องได้ มาร่วมสร้างตำนานความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนครับ